นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ สัมมาอะระหัง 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 อะระหัง สัมมาอะระหัง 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 มาอะระหัง สัมมาอะระหัง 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 บทแผ่เมตตาให้แก่ตนเอง อหังสุขิโตโหมิ ขอให้ข้าพเจ้ามีความสุข อหังนินทุกโขโหมิ ขอให้ข้าพเจ้าปราศจากความทุกข์ อหังอเวโรโหมิ ขอให้ข้าพเจ้าปราศจากเวร อหังอัพยาปัชโชโหมิ ขอให้ข้าพเจ้าปราศจากอุปสรรคอันตรายและความเบียดเบียนทั้งปวง อหังอนีโคโหมิ ขอให้ข้าพเจ้าปราศจากความทุกข์กายทุกข์ใจ สุขีอัตตานังปริหารามิ จงมีความสุขกายสุขใจรักษาตนให้พ้นจากทุกภัยด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้นเทอญ บทแผ่เมตตาให้สรรพสัตว์ สัพเพสัตตา สัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น อเวราโหนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีเวรต่อกันและกันเลย อัพยาปัชชาโหนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้เบียดเบียนซึ่งกันและกันเลย อนีฆาโหนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลย สุขีอัตตานังปริหารันตุ จงมีความสุขกายสุขใจรักษาตนให้พ้นจากทุกภัยด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้นเทอญ บทแผ่ส่วนกุศล อิทังเมมาตาปิตุนังโหนตุ สุขิตาโหนตุมาตาปิตโร ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่มารดาบิดาของข้าพเจ้า ขอให้มารดาบิดาของข้าพเจ้าจงมีความสุข อิทังเมญาตินังโหนตุ สุขิตาโหนตุญาตโย ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่ญาติทั้งหลายของข้าพเจ้า ขอให้ญาติทั้งหลายของข้าพเจ้าจงมีความสุข อิทังเม ครุปัชฌายาจริยานังโหนตุ สุขิตาโหนตุครุปัชฌายาจริยา ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่ครูอุปัชฌาย์และอาจารย์ของข้าพเจ้า ขอให้ครูอุปัชฌาย์และอาจารย์ของข้าพเจ้าจงมีความสุข อิทังสัพพะเทวตานังโหนตุ สุขิตาโหนตุสัพเพเทวา ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่เทวดาทั้งหลาย ขอให้เทวดาทั้งหลายจงมีความสุข อิทัง สัพพะเปตานังโหนตุ สุขิตาโหนตุสัพเพเปตา ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่เปรตทั้งหลาย ขอให้เปรตทั้งหลายจงมีความสุข อิทัง สัพพะเวรีนังโหนตุ สุขิตาโหนตุสัพเพเวรี ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย ขอให้เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายจงมีความสุข อิทัง สัพพะสัตตานังโหนตุ สุขิตาโหนตุสัพเพสัตตา ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่สัตว์ทั้งหลาย ขอให้สัตว์ทั้งหลายจงมีความสุขทั่วหน้ากันเทอญ คำอธิษฐานขออโหสิกรรม กายกัมมัง วจีกัมมัง มโนกัมมัง สันจิตจกัมมัง อสัญจิตจกัมมัง ขมันตุเม อโหสิกัมมัง ภวตุเม กรรมใดๆที่ข้าพเจ้าได้ทำล่วงเกินแก่ผู้ใด ในชาติใดๆก็ตาม โดยตั้งใจก็ดี ไม่ได้ตั้งใจก็ดี ขอให้เจ้ากรรมและนายเวรจงอโหสิกรรมให้แก่ข้าพเจ้า อย่าได้จองเวรจองกรรมต่อไปเลย แม้แต่กรรมใดๆที่ใครๆทำแก่ข้าพเจ้า ข้าพเจ้าขออโหสิกรรมให้ทั้งสิ้น ยกถวายพระพุทธเจ้าเป็นอภัยทาน ให้เขาเหล่านั้นมีเมตตาจิตคิดเป็นมิตรกับข้าพเจ้า เพื่อจะได้ไม่มีเวรกรรมต่อกันตลอดไป ด้วยอานิสงส์แห่งอภัยทานนี้ ขอให้ข้าพเจ้าและครอบครัวของข้าพเจ้า พ้นจากความทุกข์ยากลำบากเข็ญใจ ปรารถนาสิ่งใดอันเป็นไปโดยธรรม ขอให้สิ่งนั้นจงพลันสำเร็จด้วยเถิด นิพพานะปัจจโยโหตุ กรวดน้ำ ข้าพเจ้าขออุทิศบุญจากการสวดพระพุทธมนต์นี้ ให้แก่ท่านเจ้ากรรมนายเวร ที่ข้าพเจ้าได้เคยล่วงเกินท่าน ที่ท่านกำลังส่งผลอยู่ในขณะนี้ ขอให้ท่านได้รับผลบุญนี้ ท่านที่มีความทุกข์ก็ขอท่านให้พ้นจากทุกข์ ท่านที่มีความสุขก็ขอให้ท่านมีความสุขยิ่งยิ่งขึ้นไป เมื่อท่านได้รับบุญกุศลแล้ว ขอให้ท่านโปรดอนุโมทนาบุญแก่ข้าพเจ้าให้ถึงซึ่งความเป็นผู้พ้นทุกข์ ด้วยอำนาจบุญที่อุทิศให้นี้ด้วยเถิด สาธุ